สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon ReMix Channel นะครับ patch ใหม่ของ ROV นะครับวันที่ 24 นะครับผมวันนี้ผมยกตัวอย่างมา 1 ตัวนะครับ เจ้าเทนนะครับผมได้ถูกปรับใหม่มา มีอะไรกันบ้างเทนนะครับเขาบอกว่า passive ของเทนนะครับทุกครั้งที่เทนใช้ skill นะครับการโจมตีครั้งถัดไปของเทนจะเป็นความเสียหายกายภาพนะครับ 6% ของค่าพลังชีวิตสูงสุดของเจ้าเทนนะครับผมก็คือใช้ skill และตีคล้ายๆโอมิอาร์มนะครับ skill และตีแล้วมันจะโจมตีแรงขึ้นนะครับผมแค่นี้เองไปคล้ายโอมิอาร์มมาเลยต่อไปนะครับ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งของเทนนะครับปกติแล้วเทนอ่ะเวลาโดน stun จะไม่หยุดชะงักใช่ไหมครับ skill หนึ่งเขาจะไถไปเรื่อยๆอันนี้เอาออกตอนที่เราไถนะครับเราสามารถโดน stun ได้นะครับแล้วก็จะ cooldown จะลดครึ่งหนึ่งแค่นั้นเอง skill 2เป็นไฮไลท์ของเจ้าเทน patch นี้เลยนะครับ skill 2เนี่ยเขาสามารถขยับได้แล้วก็ข้ามขือได้อะถือว่านี่คือมิติใหม่ของเทนเลยทำให้แบบมีลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าโดนขัดได้เหมือนเดิมถ้าโดนขัด cooldown ลดครึ่งหนึ่ง ultimate นะครับผม ultimate ปรับให้ความเสียหายเบาลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มลดความเร็วนะครับ 50% นะครับแล้วก็เมื่อเทนเลือดน้อยเนี่ย ulti จะแรงขึ้นนะครับผมนี่แล้วก็ที่ไฮไลท์ของเรามันคืออันนี้เดี๋ยวผมให้ดู นี่เห็นไหมทำให้ฮีโร่ตัวนี้ถูกหยิบมาอยู่ในเลน Dark Slayer Dark Slayer ใช่ไหมได้ ไปชมเกม ไปครับ ต้องบอกเลยว่าเทนโคตรเก่งคือติดใจอ่ะคือทุกคนลืม กูบอกว่ามึงลืมเทน support ไปได้เลยลืมภาพแบบเทน support ไปได้เลยมันแรงมาก แรงมาก แรงตรง passive มันนั่นแหละชนเลนตำนานตายเป็นตำนานไปซะแล้ว เคลียร์ไปเลยครับ
I shall not back down. I'm on it.
อ่ะ ครึ่งหลอดโอ้โห เทน offlane มึงน่าเกลียดเกิน ครึ่งหลอดก็คือมันแรงเกินไปอะครับแบบนี้มันไม่สมควร อย่างที่ว่าไม่เป็นไรเขาบอกอยากเห็นเทนอยู่ใน offlane มากขึ้น ผมจัดให้แล้วนะคนเขียน patch
I shall not back down.
ฆ่ามัน กลางอ่ะฆ่ามัน มานี่หน่อยพี่เบียดมาเบียดมาเบียดมาไอ้
มาดิมาดิ
อ้ามดันเข้าไปอ้ามเดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป นาคอนนาคอน มาดิสัตว์ อัดเข้า turnbuckle 3 นาที 40นะมัน flicker ตัวอะไรก็ไม่รู้
ไหนบอกเลยพี่บอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวผมมาผมมา
ตรงนี้อ้ำ นี้
โอ้ ก่อนนะเอาดิ
อายุไหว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 
อัดเข้า turnbuckle เขาเรียกว่าน่วมน่วม ว่างๆก็ช่วยป่าฟาร์มไปฮะ ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางตรงกลาง
มาดิบวก
ตรงกลาง
บวก
ไปไหนเนี่ยพากูวิ่งไปไหนเนี่ย
เอาเลยดิเดี๋ยวจะเกิดแล้ว
I shall not back down.
เดี๋ยวก็มาแล้วอ่ะเข้าปะ
อามสวยโอ้โห ช่วยหน่อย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 
ช่วยอยู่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 
แบ็คเคอริเบอร์ บับมาดิ
An enemy has been
อุ้ยโดนขัด นี่เอาไปโอ้แรงเกิน
double
ไม่ใช่แล้วสัตว์นี่มันเทพสงครามคนใหม่ มาเล่นกับมิกมาเล่นกับมิกไม่ต้องไปไม่ต้องไป อย่าเฟล อีหน้าล่างนะ เฮ้ยมันจะเอานกว่ะไม่อยากให้เลยไม่อยากให้ก็ ไม่ให้สิวะ อ้าวมึงจะสู้กูต่อไหมฮะฮะ
เฮ้ยอย่างเงียบกันดิทีม เฮ้ย
เฮ้ยชิวๆดิช่วยกันบิวหน่อยดิเฮ้ยหนักเขาเถิดบังเกิล
เออ
เอ๊ะแล้วมันมาโดนอ่ะ
เฮ้ยตาย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายครับ
Ally has been defeated.
<laughs> ไม่โดนอ่ะ
บูไปแล้วบูไปแล้วบูไปแล้ว
เราไปแล้ว
มาอยู่มาอยู่มาอยู่อ้าวบูหาย
มีรับเว็บล่างก่อนเอ้ยเอาเร็วเลยเข้ากลาง
ผมคุมแอลอยู่ครับผมคุมแอลอยู่นะเขาจะฟาร์มสลิป
อ้ามพาตีไปเลสหน่อยอ้ามพาตีไปเลสหน่อยอย่าให้มันฟาร์ม
เวเลสไหนอะพี่
เลสฮะเลสโหมึง
เอาที่ ไปเลย
อ๋อ
แคะบ้างนะเฮ้ยเปิดเลยบับอ่านเข้าเธอบังเกิล
พี่ผมล้ำอยู่ผมล้ำอยู่ผมล้ำ
เอ็กไคลิเบอร์ไฟเข้าไปพอ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
แล้วค่อย เข้าไปอีกรอบนึงเข้าไปอีกรอบนึงนี่ skill cooldown แล้ว
ผมไม่ไหวแล้ว
ฮืด ยกสามล็อกซี่จับโอ้โหช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ตายจะตาย
เทนเอาจังวะ เอาเฮ้ย
โอ้ไม่มีใครตามเลยโอ้โหนักรบ
An ally has been defeated.
เอาหน่อยเอาหน่อยผมมาอยู่ผมมาอยู่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
An ally has been defeated.
จะตายหมดแล้ว เปียมไปหมดเปียมไปหมด
เฮ้ย
อ้ำครับเกมหมดอ้ำฟิกเกอร์ฮะ
ครับ
สวย
เย้
หนึ่งตัว
สวยสวย เลสจะขึ้นอ้ำ
เอาไปแล้วเลสอะ
ไบโอตายผมบอกแค่นี้แหละถ้าไม่กลับมันตาย
เฮ้ย ไม่ตายถ้าไม่ตายทำไงนี่ไง
เอาเฮ้ยเสีย
ไม่กลับตายจริงครับไบโอหมดแล้วหมดแล้วไม่มีใครป้องกันแล้ว
Your tower has been
เฮ้ย
แอนติลามมาครับมันจะไปโดดไปข้างล่าง
destroyed.
โอ้เฮ้ยปิดดิ ตรงนี้ก็ได้วะ
I'm on my way.
ไม่ได้แล้วว่า
อยู่หน้าข้างล่างโอ้โหโคตรแรงเลย โดนคอมโบเต็มคืออ้วกอ่ะ
บูมันเกิดบูมันเกิดบูมันเกิด
จนอ้วกอ่ะ เข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย
ผมมา มันเอาไปแล้วแล้วผมรัด
ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เว็บล่างเว็บล่างมาเอาล่างเอาล่างเอาล่าง
ให้มาตีป้อมให้มาตี
สองทีชิบหายฮัลโหล อ้ามเลยให้ก่อนนะ ช่วยหน่อยมันจับไปยังมันจับไปยัง
ยังจะตายแล้วพี่
เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่
เอาไปโอดิ
โอ้โหไม่กูต้องแทงป้อมด้วยเนี่ยกระโดดออก
Enemy has been defeated.
ว่ามันพี่
An enemy has been defeated.
เอาปะเอาป้อมล่างเลยมีเคลียร์กลางให้ นาคอสนะผมว่า1-1กับ
I'm on my way.
1-1 กับนาคอสผมว่าผมชนะ
An enemy has been defeated.
Attack!
มาคลิปเขาปะ
เข้าเข้า
อุ้ยเหี้ยแรงจังอะ
เอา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 นาคอสบอก
Your team has destroyed a tower.
ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับเพราะว่ามันจุกอยู่ นั่น
ยังล้าเลสอีกนะชีวิต
เอา offlane assassin รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
ไม่รับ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 ไหวไหวคนเดียวก็ไหว
พี่ผมไปพี่
เล่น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 
กลางกลางกลาง
อ้ำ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 มาอ้ำมา
พี่บล็อกเอาบนบล็อกเอาบน
เอามาอ้ำ
เฮ้ยปิดบนปิดบนปิดบน
เข้าไปเลยอ้ำอ้ำเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ผม
ขู่แล้วขู่แล้วขู่แล้ว
มา
Your team has destroyed a
เฮ้ยโอ้
โอ้ยไม่เป็น
ไม่ดูไม่มันอยู่ในพุ่มพี่เฮ้ย
เอ้ยเอาซ้ายสองตัว
เห็นหน้าเห็นหน้ามาดิมาดิ
มาเปิดมาเปิด
Your tower has been destroyed.
ใส่ดิ ผมมา
พี่
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย เอา หนีทำไมอ่ะน้องๆ
เอาล่างหน่อยครับทุกคน
ฮืด
อุ๊ยเชี่ยแรงจัง
ตายได้นะตายได้นะอย่ามาเด้อโอเค
อุ้ยเก็บล่าง
มาเลยเฮ้ยเว็บล่างกราฟอะไรคนหนึ่ง
เฮ้ย ล่าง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 
Your tower has been destroyed.
ไปสปีดให้มา
ล่างคนหนึ่งล่างคนหนึ่งล่างคนหนึ่ง
ผมไปสปี ดให้
Your team has destroyed a tower.
มาอยู่มาอยู่
ไปสปิดเลยไม่จะบวก
เป็นทุกอย่างให้ทีมแล้ว
ไวโอไวโอไวโอ ขึ้นข้างบนคือเอ้ยโอ้โหล็อกซี่อะไรวะเนี่ย ไวโอไวโอน้องๆเฮ้ยกูช่วยกู เล่นอีกฆ่าอีกฆ่ามัน
แป๊บนึงผมทำเว็บล่างมัน
อีหน้า อีหน้า
เอาบัฟดีเลือดไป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 ดีเลือดดีเลือดดึงเลือดดึงหนึ่งดึงดึง
เดี๋ยวเราได้มูลาก่อนมึง
อ้าว ยังมีคนตาย
มิกไม่ค่อยมีเลือดอะ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยอ้ำถามมาไหมสู้เลยอ้ำสู้เลย
ผมมาอยู่พี่ตาคอสจะตายแล้ว
สู้สู้สู้นั่นหน่อยเอาหน้าถ่ายไปให้หน่อย
เฮ้ยมีใครเข้าหน่อยเหรอ
อยู่นี่แหละ
ไม่ใครเข้าเลย
ปั๊บจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอาเลยเฮ้ย
An ally has been
ทีเดียว
โอ้ไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ย
defeated.
โอ้โห
ตอนนี้จะได้มูลาแล้วค่อยๆเล่นนะทุกคนไม่ต้องรีบ เจอแน่เทมูลา
ที่มันออกมัน true damage แล้วไม่ใช่เหรอที่ออกมาได้
เฮ้ย passive skill 1 skill 2เป็นไอ้นี่กายภาพ ulti แค่ true damage อย่างเดียว
เอา
เล่นกลางนะเดี๋ยวผมพุกเลยนะ
เข้าไปแทงเข้าไปแทง
ได้เวลาได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว showtime อัพ
ไป
เล่นหน่อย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 
เล่น
An ally has been defeated.
เออกู ตามอยู่อ้ำกูตามอยู่
อ้าว
<laughs>
โอ้
คุยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อุ้ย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 
นี่โอ้ เยี่ยเยี่ยอะไรกันวะเนี่ยเยี่ยแกทีมมึงเนี่ย นะโอ้โหสปอนเซอร์แม่ตาแล้วเข้าทีมนู้นแล้วเยี่ยทั้งทีมเลย ลิเลียพยายามโป๊กหาครับ ลิเลียต้องมาอยู่อยากรู้แน่นอน เอ๊ะเจเอลมีอะไรในเอลมีกูไงโอ้โหโดนเข้าไปแม่งเอ้ยมันรู้ทันนี่หว่า
ผมทำบอลก่อน
ล็อกซี่จะทำอะไรวะเนี่ย มาเอามังกรมาดิ
มาดิมาดิ
ไปมิกตีให้แล้วเมืองจันทร์
ผมมาผมมาผมมา
ตีจับ
มายังเนี่ยกูไม่กล้าเข้า
เอาเลยดิ
มาผมเปิดเอง
ไปอ้ามลุย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวหลังตัวหลัง
เดีย
An ally has been
ไอ้มุมนี้
เฮ้ย
defeated.
อีกแก ล็อกซี่จับไปแล้วล็อกซี่จับไปแล้ว
พี่เห็นนะ
นี่ลิเลียลิเลียทุกคน ซุ่มโป่งมันซุ่มโป่งมันล่อแร่แล้ว ยีน่ายีน่ายีน่า
Has been defeated.
เอ้ามึงเคยเจอปะล่ะกูโดดได้แผ่นนี้กูโดดได้อะโหล
An ally has been defeated.
หายไปเลย
โอเคล็อกซี่ตายค่อยๆนวดค่อยๆนวด
นี่ไม่ตายอ่ะยิงไม่ตาย
An enemy has been defeated.
มาดิ
Enemy double kill.
สัตว์เอามึงมามึงมา มึงอยากลองของมึงมา
Enemy triple kill.
ฮะมึงอยากลองของมึงมาไม่เข็ดเหรอฮะ มาดิคนละดาบมาละฮะ
An enemy.
เราดักเลยก่อนพี่สู้มัน
มาดิมาดิ
กระโดด
Destroyed.
มัน
กระโดดแทงกบเหรอ
ช้าแทงกบแทงกบอันแน่อันแน่
ตัวไม่โคตรตัวเปียก
มาดิไอ้เหี้ย เอาจะโดนกูจะตายเลยไหมมา
กระโดดแทง
เฮ้ยมันยอมแล้ววะ โอ้นักรบเขาไม่ skill หนีหรอกฝากบอกกันนาคอสด้วยต้องยืนรับอย่าง ชายชาติทหารเฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยชายชาติทหารหน่อย โอ้โหเกือบตายแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ชายชาติทหารเกือบตายแล้วกูไปก่อน
อุ้ยอุ้ยเต็ม L เลย L ซ้ายเต็มเลยนะ
มาช่วยบีบหน่อยมาช่วยบีบหน่อยฮืด
Your team has destroyed a tower.
เล่นกลางได้ปะผมบอก
ปั๊บ อุ้ย
พี่ต้นดันไปต้นดันไป
หางเกือบขาด
พี่ต้นดันไปเล่นเล่นกลางได้
ไม่มัน
มาปะล่ะฮะมาปะล่ะฮะ โอเคเดี๋ยวมิกไปดันบนก่อน
กลางได้กลาง
ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นนะมิกดันบน
โอโลโอโล
ไม่มีมามิกมาใจเย็นนะใจเย็น
Down.
flicker มีละ5 วิ
เกมนี้ดีแน่ ไม่เคยกดเลย2 วันอ่ะไม่เอาคน
Your team has
ตัวอะไรมันโดดได้ด้วยวะเนี่ย
โดดแทงกบโดดแทงกบ
พี่ต้นทำล่างมัน
แทงกบ อูน
ทำอยู่ เฮ้ยจับแล้วจับแล้ว
จับไม่โดนเว้ยเขาเรียกว่าเชิงสัตว์เห็นกูชาอย่างงี้แทงกบ
โอ้ย
ชื่อท่าไม่น่าจะเล่นเลย โอ้โหสนุกอยู่คนเดียวตัดเลยอินไหนฉันก็ข้ามได้นี่มึงสะกิดหรือเปล่า <laughs> มึงลองอีกทีนึงมา
ตีบอลหน่อยตีบอลหน่อย
ตีเลยตีเลยตีเลย
แครี่ ไป
ไปอ้ามไป อืดโดดหลบ
ตัดคลิป
<laughs> เจอแล้วแต่เทสสายผิว เล่นไปอ้ามเล่นไปอ้ามช่วยอ้ามหน่อยช่วยอ้ามหน่อย
ไม่มีอันตีไม่มีอันตีถอยมาถอยมา
เคลียร์กลางให้
เราเล่นกลางเราเล่นกลางเราเล่นกลางเว็บกลางมีอันติ
ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
หนึ่งสอง
เฮ้ย
ล่างเข้าล่างเข้าล่างเข้า
สาม
โอ้ยจะจับโดนอีกแม่งเอ้ย นี่ก็จับโดนอีก
เกียร์โลดิเกียร์โล
เอามันที่
ปั๊บโอ้โหแสบ นี่เสียงร้องนะเสียงมันร้อง
เปลี่ยนแรงจังอะ
ร้องอย่างนี้เลย
เอามันเอามันนาคอสมาแล้วเฮ้ยถอยดีกว่า
เฮ้ยบวกได้
<laughs> ถอยดีกว่า
ไหว ไหวแทงกบแล้วตีนแทง เอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไหวไหมเนี่ยเหลือใครเนี่ยเหลือใครเนี่ยเหลือตู้เล่น
เฮ้ย1-3 วิ่ง
ไปแล้วเหี้ยอย่าทำกู
ทำตัวแข็งๆหน่อยทำตัวแข็งๆหน่อย
อ้าวมาช่วยหน่อยอ้าว
ติดด้วย
มาช่วยหน่อยอ้าวมาช่วยหน่อยกลัวแล้วกลัวแล้วอย่าทำอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไอ้ชิบะขัดแทงกบกู ให้กูทำให้กู
พี่จะแทงแค่แดงตายหมดแล้วนะ
แค่นี้
พี่ต้นแทงแทงแทงของพี่ต้นแทงของ
แค่นี้มันตายไปแล้ว
เดี๋ยวผมพุ่งแล้วนะรอเอ้ยแอลมี มาเลย
มาช่วยรอก่อนนะอ้าวถามกันนะต้องรีบ
มีเนี่ยอยู่ในพุ่มเล็กไงพี่
เล่นไปอัพเล่นไป
เลยบวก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 
เฮ้ยมันยังไม่ได้จับเลย
ใช่มันยังไม่ได้จับ
เลยบวกเลย
โอ้โห มันจับโดนกูอีกแล้วกูตาย
ลงเว็บลงเว็บลงเว็บ
An enemy has been defeated.
Light, bring us to victory.
มาเรายึด L จะได้โป๊กดัสเลเยอร์ก่อน
เฮ้ยหน้าขวา
จะโป๊กมัน
ไปอยู่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะมันแรง
เดี๋ยวเจ็บ
ล็อกซี่อะล็อกซี่
อยากเล่นอยากโป๊กล็อกซี่กันหน่อยอยากยิงล็อกซี่ว่ะ
มันคือบอสเว้ย ยิงล็อกซี่ให้เจ็บดิมันจะได้จับไม่ได้ยิงแต่ล็อกซี่อะเยอะยิงใครล็อกซี่เล่นอ้ำเล่น
จะเล่นปะ
เฮ้ย
โอ้ตายเลย
แพ้เสียใครไปเสีย carry ไปใส่มา
เฮ้ยกันกันไหนกันไหนกันไหน
เฮ้ยฟิกจับแล้วฟิกจับแล้ว
โอเค
เฮ้ยปืนไม่อยู่นะเว้ยปืนไม่อยู่นะ
ไม่อยู่ก็นี่อยู่ก็อัดเข้าเธอมันก็3ตัวแสบหน้าไปมึงช่วยกูหน่อยช่วยหน่อย ช่วยฐานช่วยใช้ฐานด้วย
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
Enemy onslaught.
ไหวอะ
เอาเขาตาย
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้
เวลข้างล่างนะเวลเติม
มาเดี๋ยวกูมา
จับแล้วจับแล้ว
โอ้โหนิ่งเลย
ไม่ไหววะ
An ally has been defeated.
ยิงหมด
ใจเย็นนะคลิปหมดนะ
เฮ้ยมิ
เฮ้ย
มาดิก็มาดิไม่มีไม่มีไม่มี
เอ็กซ์เบิล อุ้ย
เอ้
ทีเดียว
ยเร็ว
ไม่ทัน ต้อง
มา
ไปดิไปดิบีเข้าไปดิ
อ้ำช่วยอ้ำถอยมาถอยมาช่วยอ้ำถอยมาช่วยอ้ำอ้ำขายถอยอ้ำขายถอย
โอ้โห
An ally has
ต้องเล่นว่ะอ้ำมันโผล่ให้เยอะแล้วว่ะมันจับไปยังล็อกซี่อ่ะ
ถอยไม่ได้แล้วพี่ ยังไม่ยัง
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ไปจับไปจับกูอีกเออไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ไม่ตาย
โอ้ย
ไอ้ ยีน่าเข้าหลังยีน่าเข้าหลังยีน่าเข้าหลัง
You have defeated an enemy.
ไม่ยืนอยู่อ่ะโอ้โหมันเล่นนานเลยวะ
Double kill. Enemy double kill.
หายแล้ว
An ally has been defeated.
พี่มิก ยื้อไป 20 วิพี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เวฟเวฟเวฟจีน่าจบบ้าน
อย่า
จีน่าจบบ้าน
กูรู้แล้ว
Shut down.
เออความทันปะวะ
ไม่ทัน
Tower has been destroyed.
อย่า โอ้ เทรับเลขกูแพง MVP ม่วงโอ้
Knights to me!
เต็มที่แล้วบุรุษเกาะเหล็กผมก็บอกว่าเทนตอนนี้เนี่ยมันเก่งมากนะครับเก่งมากเก่งมากจริง ก็ดูดิครับ damage เทนตอนนี้ไป160,000แล้วนะครับ damage เฉียดกับเอลสุนิดเดียวนะครับเนี่ยอะดู damage โอ้โหเยอะมากสำหรับตัวละครเทน patch นี้มันก็ off ได้นะสำหรับผมแต่แบบมันจะเดินเกมช้านิดนึงไงแต่ใน fight คือแบบมันเก่งมากแล้วก็ในเลนเก่งมากก็สำหรับ item แล้วก็ rune นะครับ item เซตนี้เลยนะครับตามเซตนี้เลยนะก็ลองดูนะครับพลังแฝงเทนนะครับก็ใช้เป็นสีเลือดปกตินะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยผมใช้เป็นเจาะเกราะนะครับเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้เลือดมาคิด damage นะครับ ก็ยังสร้างความเสียหายเป็นกายภาพนะครับต้องเอาเจาะเกราะมานะครับ rune นะครับก็จะใช้เป็นพลังโจมตี9นะก็คือ Golden Body Protect แล้วก็ Dragon นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปด้วยก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ